สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นไงนะครับเอ้ย สวัสดียามค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะ 5 โมงแล้ว เป็นไงกันได้ครับ วันนี้ผมก็อยู่บ้านเมิดมื้อเลยพี่น้อง 3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย คืนนี้มีงาน <laughs> คืนนี้มีงาน อาทิตย์นี้เพิ่งได้แลงาน คืนนี้แหละเที่ยวที่ 2 โอ้ พี่น้องเป็นตารวยวะ <laughs> อุกอังวะ ว่าหยังหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย วะ ได้แค่จ่มเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ็ดไดดีวะ เฮ็ดให้ชีวิตมันกี่ราบรื่นนะพี่น้องเอ้ย มามามา ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง มองหันไปสอยบักสีดามา ว่าจะไปถ่ายรูปใต้ต้น ว่าจะไปถ่ายคลิปอยู่ใต้ต้นสีดาล่ะพี่น้องเอ้ย พอสอยเสร็จ พอนั้นเสร็จซ้ำ ฝนมาบึ้มบึ้มบึ้มพี่น้องเอ้ย ต้องฟ้าวเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝรั่งขี้นกเหมือนเดิม รสชาติอันโอชะ ผลไม้พื้นบ้านของไทยเรา ซึ่งประเทศนอกไม่มี พูดแล้วละ <laughs> เอาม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 าพี่น้องมา บริหารกรามกัน ยำฝรั่งขี้นก บักสีดาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง มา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  พริกเกลือเฮ็ดเองคือเก่าล่ะ โอ้ ให้คนอยู่ สดๆ ร้อนๆ เลย มีฝนพร้อมหยังพร้อม ครับ เยี่ยม เฮ้ย อร่อยพี่น้อง ผมมักขนาดนั้น แข็งๆ กรอบๆ เนี่ย เนี่ย ไม่ได้ <laughs> ฟ้าฮ้องบึ้มๆ เลยพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ เม้นมาบอกกันได้ก็ได้เด้อ คุยกัน <laughs> ร้านโป๊ะเอ้า แม่สีดานะแคล <laughs> สุดยอด โอ้ย พอจะบักขามมากิน แม่น้ำเบิ่ง บักขามเนื้อมันแก่แล้วพี่น้องเนาะ เสียดาย พูด กำลังดีเลยพี่น้อง โอ้ กำลังดีเลย โอ้โห แซ่บอีกพี่น้อง แซ่บ แซ่บ ผลไม้พื้นเมืองบ้านเฮานี่มันแซ่บอีกพี่น้อง เอ้า ส่ำนี้เลยพี่น้อง